จากเหตุนะครับการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นที่คอนโดย่านนนทบุรี โดยคนร้ายเนี่ยนำทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตนะครับไปขายอย่างหนึ่งนั่นก็คือโทรศัพท์มือถือ ซึ่งตอนที่เขาไปขายที่ร้านเนี่ยลูกจ้างที่อยู่ที่ร้านเนี่ยเขาก็เห็นว่ามีชายใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยเดินตาม คนร้ายตลอดเวลา เดินตามเลย แต่ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนึกออกไหมฮะก็ยังไม่ได้ดูข่าวไง ก็รับซื้อรับอะไรกันเสร็จปุ๊บ แล้วเขาไม่ได้เห็นคนเดียวคนแถวนั้นเห็นกันหมด ว่าเห็นชายใส่เสื้อสีน้ำเงินเดินตามมา ทีนี้พอเป็นข่าว ช็อกซีนีมาเลยค่ะ เพราะว่ารูปพรรณสันฐานต่างๆทรงสีอะไรคือคนที่เสียชีวิตเลย เห็นเลยเหมือนเลย ล่าสุดนะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็คือว่าทางพี่ชายของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยจะไม่ทำพิธีกรรมทางศาสนาใดๆก่อน จะไม่อัญเชิญวิญญาณด้วยจนกว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้ และทางพี่ชายเขาก็เชื่อว่า วิญญาณเนี่ยจะตามติดคนร้าย ตามติดเลยแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะจากคำบอกเล่าของคนที่อยู่ที่ร้านโทรศัพท์ และการที่คนร้ายเนี่ยถ้าจับได้จะมาเคารพศพไหมหรืออะไรไหม อันนี้ก็แล้วแต่จิตสำนึกละ ครอบครัวไม่อโหสิกรรมให้แต่มันโหดร้ายจริงๆซึ่งในครั้งนี้นะครับการทำความสะอาดห้องอะไรอย่างนี้ต่างๆทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเขาก็ไปจัดการช่วยไปละเรียบร้อย แล้วเขาก็ยกทีวียกทรัพย์สินอะไรต่างๆที่อยู่ภายในห้องเนี่ยให้กับทางเจ้าหน้าที่ไปถือว่าเป็นการทำบุญให้กับน้องชายไปด้วย โอ้ตายคนคือตอนนี้นะอันตราย แล้วตำรวจเอ่ยอะไรเอ่ยเขาไปรื้อกล้องวงจรปิดไล่กันมา คือคนร้ายนี่มันเตรียมการนะใส่ฮู้ดใส่อะไรมาตั้งแต่นานแล้วแล้วไปซื้อมีดค่ะ ไปซื้อมีดด้วย น่ากลัวมากๆเลยนะฮะ